สวัสดีครับผม วันนี้มาพบกับผมเหมือนเคยนะครับ ใน ช่องกับข้าวบ้านแม่นะครับ วันนี้ผมก็จะมานำเสนอเมนู ปลาทอดราดพริกนะครับ โดยใช้ปลาซิขนเกาะกับปลาสลิดหิน น้าเป็นคนตกมาให้ครับก็เป็นวัตถุดิบเหมือนเดิมครับ น้า เป็นกับข้าวบ้านๆเพราะว่าน้า ไปตกมาแล้วก็ให้มา ให้มาเยอะอยู่ครับก็เลยเอามาทำกินเพราะปกติผมก็ทำกินเป็นประจำอยู่แล้วครับ มันก็เลย ได้เอามาลงอัดคลิปพิเศษนะครับ ส่วนวัตถุดิบอื่นๆเนี่ยเดี๋ยว คลิปคลิปต่อๆไปเนี่ยก็จะมีมาเรื่อยๆครับ แต่ส่วนมากจะเน้นกับข้าวแบบบ้านๆนะครับ โอเคครับเดี๋ยวไปดูวัตถุดิบกันเลยครับ วัตถุดิบต่างๆนะครับ นี่ก็จะมีปลาซิขนเกาะแล้วก็ปลาสลิดหินนะครับแล้วก็ จะมีส่วนของเกลือนะครับกระเทียม พริกแห้งครับ น้ำปลาครับ แล้วก็น้ำตาลทรายครับ เดี๋ยวเราไปทำขั้นตอนการตำพริกกับกระเทียมเพื่อที่จะทำการ ผัดเป็นตัว ไอ้ราดพริกนะครับ นี่ครับเราก็ใส่พริกกระเทียมแล้วก็ เกลือลงไปครับเพื่อที่จะให้ตำให้มันเข้ากันครับ เดี๋ยวดูหลังจากตำเสร็จนะครับว่ามันจะเป็นรูปร่างหน้าตาแบบไหนนะครับ ครับพอพริกกระเทียมละเอียดประมาณนี้นะครับ เราก็ ทำการใส่น้ำตาลทรายลงไปเลยนะครับ นี่ครับ เราก็ใส่น้ำตาลทรายครับลงไปประมาณนี้นะครับ จากนั้นเราก็ตำอีกทีนะครับ เมื่อเราตำเสร็จแล้วนะครับก็จะได้ประมาณนี้นะครับน้ำตาลทรายจากนั้นเราก็ตักใส่ถ้วย แล้วเดี๋ยวเราไปทำการทอดปลากันนะครับ พอกระทะเราเริ่มร้อนแล้วนะครับเราก็ทำการทอดปลาแล้วเอาปลาลงไปเลยนะครับนี่ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ นี่ครับปลาที่เราทำการทอดเสร็จเรียบร้อยนะครับ สีก็จะเหลืองสวยประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปทำการ ผัดพริกเพื่อทำการราดพริกกันเลยนะครับ พอมันร้อนได้ที่นะครับเราก็ใส่ตัว พริกกระเทียมที่เราโขลกไว้นะครับ ลงไปเจียวกับน้ำมันเลยนะครับ พอพริกกระเทียมเริ่มสุกแล้วเราก็ ใส่น้ำปลาลงไป ทุกอย่างเริ่มหอมแล้วก็เติมน้ำเปล่านิดนึง จากนั้นนะครับเราก็ทำการนำปลาที่เราทอดไว้นะครับ ใส่ลงไปในกระทะเลยนะครับ แล้วก็คนให้มันเข้ากันนะครับ เพื่อที่จะให้น้ำของน้ำปลาราดพริกเนี่ย ซึมเข้าไปในตัวปลาที่เราทอดไว้นะครับ มันก็ปิดเตา เดี๋ยวเรามาตักจัดใส่จานกันนะครับ เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับปลาราดพริกนะครับ ดูสีสันน่าทานมากเลยนะครับ มันก็จะออกหวานๆเค็มๆนะครับ เดี๋ยวเราไปเริ่มต้น ขั้นตอนการชิมกันเลยนะครับ ว่ารสชาติจะเป็นยังไงนะครับ อันนี้มาถึงขั้นตอนการชิมนะครับ เดี๋ยวลองจะชิม ปลาซี่โครงกรอบกันเลยนะครับ นี่ครับ แล้วก็จะตัดพริกแกง ใส่ไปนิดนึง นี่ครับ ชิมเลยครับ อร่อยมาก บอกเลย สูตรนี้นะครับ มันอร่อยจริงๆนะครับ ให้ลองทำตามกันดูนะครับ นี่ครับอีกคำครับ อร่อย เดี๋ยวเราจบคลิปนี้ไว้แค่นี้ก่อนนะครับอย่าลืมกดติดตาม กดไลค์เรานะครับ ในช่องของเรานะครับกับข้าวบ้านแม่ครับเดี๋ยวเราเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับบ๊ายบาย